เพื่อนๆครับตัวนี้นะครับเป็นหลอดปาร์ตี้นะครับ หลอดที่เป็นลำโพง Bluetooth นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามรีโมทได้เลยนะครับเห็นนะมีทั้งหมด สิบหก สีนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับโหมดต่างๆ ให้มันแฟลชก็ได้นะกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บไปเรื่อยๆนะฮะ สวยงามนะครับ ที่เจ๋งไปกว่านี้ก็คือเสียงเขาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิด Bluetooth กันนะครับ นี่เราเอามือถือมาให้นะฮะ มือถือมาเปิดไปที่ Bluetooth นะฮะ รู้สึกว่าจะเชื่อมต่อไปแล้ว ของเขานี่มีชื่อว่า ชื่ออะไรเนี่ย อ่ะ นี่นะครับ W E L w e l y นะครับ w e l y ศูนย์แปด อันนี้นะฮะ แล้วเราก็ลองเปิด YouTube กัน อ่า เปิด YouTube เพลงสักเพลงหนึ่ง นี่นะฮะ เสียงเขาดีมากเลย
Yeah yeah yeah
นี่เสียงมาจากลำโพงตัว นี้นะ
Yeah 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 เพชรผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง
นี่
fucking lit แม่ she love my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับ
ครับ ใช้ได้เลย นะครับเสียงเขาดีมากเลย ตัวนี้เป็นหลอดคู่เกลียวนะครับ เนี่ยฮะ เป็นหลอดคู่เกลียว อ่า อย่างเงี้ยนะ เวลาสั่งเนี่ยในกล่องเขาก็จะมีหลอดอันนี้มาให้หลอดหนึ่งนะครับ เป็นหลอดลำโพงนะครับ แล้วก็มีรีโมทมาอันหนึ่ง รีโมทเขาจะมีฐานมาให้แล้วนะครับ ไปถึงเราก็สามารถเปลี่ยนนะครับ ไฟขาวๆที่น่าเบื่อในบ้านเราเนี่ย ให้มาเป็นไฟที่มีสีสันเป็นปาร์ตี้ได้นะฮะ ครั้งแรกก็จะเป็นสีขาวนะครับ เราก็สามารถกดเลือกเอา สมมุติเราอยากได้สีแดงวันนั้นเรากดสีแดงฮะ ถ้าเราอยากได้สีเขียวก็สีเขียว แค่นี้ครับ ถ้าต้องการให้มันปรับเองก็กดให้มันปรับไปเองได้นะฮะ แล้วเราก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับ
อย่าทำผมปวดขมับแม่
แหมฟินมากเลยไหมฮะอย่างเงี้ย
she love my drip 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 drip.
ใช้ได้ไหมฮะ โอเค เลยเนาะ